เอกกี้ ชิมนะครับหมัก2 ปีแรงด้วยแค่นี้แรงแล้วโอ้ยปลากินด้วย โอ้บัตเตอร์ชิพเป็นไง
แจ๋ว
ยังไม่ได้ตีเลย
ไม่ได้ตีเลยกินแล้วสุดยอด
แค่แกะซอง
แค่แกะก็กินนะ
ยังไม่ได้ตีอะไรคัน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 อะไรกระซิบดิคันอะไรคันอะไร
Orca Bend
เบนเบนเบน
Orca Bend ตกแต่ปลาไซ
เอ้ย
ยังหล่อ
รอดิก็
ไม่เดินเลย
รอ
น้ำแข็งลุงน้ำเปล่าแพ็คหนึ่ง
เป็นไงเป็นไง
4 โลเป็นไง
รู้เรื่องรู้เรื่องแค่แกะซองยังไม่ต้องใช้ปลาก็กิน
สุดยอดเลยครับ
แค่แกะซองยังไม่ได้ตีเลย เอกกี้เรามาลุ้นปลาอะไรกัน
4 โล
4 โลอะไร ไปเลยไม่รู้จะทำอะไร
ตามเวรตามกรรม
4 โล
ของน้องทัพนะ
ที่จอ
น้องทัพมาสตาร์ตัวนี้ 402
ไม่เช็ดละหมด
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอก100,000นะ100,000นะเว้ยหนึ่ง จะเช็ดอีกแล้วแหม
ตามเวรตามกรรม
โอ้โหบอกตามเวรตามกรรมแล้วพอไหมขึ้นไหมโอ้โหผมหน้าเช็ด
เวรกรรมชัด
Feab บัตเตอร์ชิพแค่แกะซองยังไม่ต้องใช้ปลาก็กิน